ฮัลโหล ฮัลโหล เด้อพี่น้อง มาสับหน่อไม้ กล้องก็คือเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่ได้แม่นบ่ ไม่ไล่นะจ๊ะ หมุนบ่ได้ มา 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 มาสับหน่อไม้ ไปย่างเลาะสวนมาแล้ว ออกมาทุ่งนาแล้วก็มาเลาะสวนเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน สับหน่อไม้หวาน บ่ไปเบิ่งสองสามมื้อ โอ้ย หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวหลายแฮง มืดแสง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่โบต้า Family นะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ เด้อบ่ามาสับหน่อไม้ซอย หน่อไม้กองบะใหญ่เลย อุ้ย เห็นแต่เขียงเหรอ เอานี่มาพี่กัน สิได้เห็นอะไร วางหน่อไม้กัน หน่อไม้หวานสวยๆ บังไว้ก่อน อ้าง หาแนวอ้าง จักว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี้บ่อยากไลฟ์เอาโลด เป็นหยังคือบ่อยากไลฟ์ เมียเป็นเมียจั่งใด สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงตา ขอบคุณที่แวะมาบ้านแม่โบต้าเด้อ โบต้า Family นะคะ หลังคาบ่ติงอิหยังบ่นี่อะไรก็มีแล้วล่ะ เป็นจั่งใดคือเฮ็ดมับๆ อยู่ ตาเริ่มเมื่อยๆ แล้ว แต่กี้เป็นตาเมื่อยบ่เมื่อยเด้ แต่ตอนนี้เมื่อยเมื่อย เยอะแยะหลายสิ่งเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ 3 ล้านดวงตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาบ้านแม่โบต้าเด้อ มาอย่าลืมกดไลค์ เปิดการมองเห็นให้แหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเบิ่งอัน บ่แม่นสองสามมื้อดอก หลายมื้ออยู่ ขึ้นเหี่ยวเบิดเอาโลด ม่วนงามๆ ก็พอมีอยู่ แต่ว่าอันเหี่ยวน่ะหลายโพด ใส่มือเปล่าๆ เลยพี่น้อง หน่อไม้นี่บ่ค่อยคายปานใด บ่คือหน่อไม้เซี่ยงไฮ้ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้เซี่ยงไฮ้แต่ หน่อไม้อะไร มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดว่างก็มาเล่นเฮียนน้อยนำกัน เฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่าล่ะ คลิปที่แล้วทันได้ลงอยู่ คลิปที่แล้วทันได้ลงอยู่ แต่ว่าหน่อไม้นี่เฮ็ดหลายเที่ยแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ลงคลิปจักเที่ย หน่อไม้ก็แก่ไวๆเด้ ข้าวเดียวต้องแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมเลย สวัสดีค่ะ 7 ล้านดวงตาขอบคุณเด้อ ขอบคุณที่แวะมาบ้านแม่โบต้าท่านว่าเด้อ ขอบคุณทุกคน กดไลค์ Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องแมวเอ้ย พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ ใครว่างก็แวะ ใครไม่ว่างก็ตามนั้น สองสามมื้อนี่หลังคาข่อยบ่ได้มื้อละ 50 จักว่าเป็นจั่งใด ข่อยก็เซ็ง บ่มีแนวขิงหมู่ บ่มีแนวขิงหมู่ มาปอกหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้อันนี้ชื่อว่าหน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้ไผ่หวานใส่หน่อย ปกติต้องรอให้มันใหญ่เด้ บัดนี้เห็นมันหลายก็เลยเอาเลย หน่อไม้ไผ่หวานปลูกอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านแม่โบต้า ถ้าแม่นอยู่ใกล้ๆกับน้ำโซลาร์เซลล์อยู่นานี่ คือสิได้หน่อไม้ขายเบิดปี เพราะว่าแม่โบต้านี่สิบ่ได้มาปลูกนา สิเริ่มทยอยมาปลูกนาแล้วล่ะ เพราะว่าอยู่ในบ้านมันต้องรอแต่หน้าฝนอย่างเดียว ถ้ามาอยู่นาก็สิได้หลายหน้าอยู่ ขายได้เบิดปี เฮ็ดแกงหน่อไม้ขายซะเนาะ ขายได้เบิดปีเนาะพี่น้องเนาะ หมู่มันขึ้นเหี่ยวก็หลาย หมู่มันขึ้นเหี่ยวบ่เลยบ่ขายให้เพิ่น ขอบคุณนะคะ